สวัสดีครับ ผมอดีตนาครอสอันดับ1นะครับ เกมนี้ก็จะมาเล่น นาครอส jungle punish เหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ผมก็ทำการ invade red แล้วก็ฟาร์ม blue red เพื่อให้เวล4อย่างไวเลยนะครับ เข้ามาตรงกลางนะ กระโดดตัดเลือดอ้อยเหลือนิดเดียวเอง เสียดายมากๆ อันนี้โดนเขามาปิดนะครับเลยตาย จริงเกือบคุ้มแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเกมเสียนะครับ โดดเข้าไปแย่งมังกรพลาดนะครับ เกือบตาย ไป re ฟาร์ม timing นะครับ เก็บ creep ตัวเล็กเนาะ ผมพยายามจะ call นะบอกเอา dark นะ อันนี้อ้อยครึ่งหลอดนะครับ ผมก็ต้องดูดเลือดกลับมาก่อนไม่งั้นสู้ไม่ได้ ระวังลิกเตอร์ดักนะครับ แล้วบวกกันไป เก็บ kill มา เปิด dark ได้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามอ้อยตาย อ้อยดู ไม่รู้ว่าดูดีหรือดูแย่นะครับ แต่ว่าคือเขาพลาดตายไป2รอบแล้วเนาะ โอเค นี่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ มาปิดกระต่ายนะหลบอ้อยนะครับ อันนี้กด ulti นะ นึกว่าจะรอด ไม่รอดนะครับ นี่ก็อ้อยรอดไป กระต่ายตาย ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เป็นป่าต้องห้ามตาย หาเงินให้เยอะ อ้อยเขาโดนเรียวมา solo queue นะครับ แล้วก็ลิกเตอร์เก็บเรียวมาไปได้ กับ retiming blue นะครับ พยายามจะมาไล่เนาะ ไล่ไม่ได้ เกมนี้ก็ฟาร์มค่อนข้างมั่วเลย แต่ก็ได้อยู่ครับนะ กลับไปเอาเงิน creep กลาง โดดไป invade red นะครับ อันนี้มาบวกไฟ dark นะ ก็ได้ kill dark ได้ kill dark มา แล้วก็ได้ kill มา อ้อยเปิดผมนะ ผมก็วัดเชิงเนาะเรียวมามาช่วยก็เลยได้ kill เรียวมานี่ตึงจัดเลยครับ เขาเป็นใครครับเนี่ย เรียวมาโดน kill นะครับ เล่นเชิงกับฟอร์เรนอยู่เนาะ ก็ผมเจ็บนะ ฟอร์เรนเขาก็เจ็บ นี่ผมกลับมา kill เลยเนาะ แต่ kill ไม่ได้ก็ปล่อยไป กลับมาเอา dark ให้เพื่อนนะครับ โดดเข้าไปเอา red เขา เกือบตายเมื่อกี้ ได้ red มาด้วยนะเมื่อกี้ รีบฟาร์มครับ กลับไปฟาร์ม blue ฟาร์มบน นี่ก็รอดไปนะครับ โดดเข้ามาล้วง mage เขาได้นะ ได้ป้อมกลาง เนี่ยตอนนี้มีโอกาสชนะสูงมากนะครับ เนื่องจากป้อมนะ แล้วก็ความได้เปรียบทางการเงิน นี่ก็ได้ barrack เขามานะครับ ผมก็คอถอยเนาะ ได้กลับไป retiming เก็บมังกรครับ แล้วก็ไล่ buff เนาะ อันนี้ creep ล่างดันสูงนะครับ ผมก็เลยค่อยๆเล่นนะ แต่อันนี้พลาดนะครับ โดนกระต่ายนัดสุดท้ายยิงตาย นี่ก็หัวร้อนเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไหว retiming ครับ เริ่มจาก red ครับ ไปจบที่ blue นี่เพื่อนบวกกันไม่รอผมนะ ผมเข้ามาช่วยเก็บ kill ได้มา2 kill แล้วก็เป็น ace นะครับของเรียวมา เคลียร์กลางครับ จบเลยไหม จบเลยทันที เกมนี้เรียวมาแบกมากครับ แล้วก็เป็นเกมที่ง่ายมาก